สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน มีเพื่อนเอามาให้ครับ ก็เอามาให้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเลยนะครับท่านเพื่อนผมเอามาให้เองนะครับท่านเพราะเขาบอกว่าผมต้องการหาเหรียญพระเศียรเล็กนี้ เขาก็บอกว่าว่าจะหาได้ก็เล่นเอายากพอสมควรครับกว่าจะหาเจอได้แต่ละเหรียญครับท่านคือเขาไปซื้อของแล้วได้ตังทอนมาเป็นแบบนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนครับลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยนี่ครับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้จะน่าสนใจอยู่หลายจุดครับนี่ครับจุดแรกที่ประกายประกายจี้อยู่นี่ครับมีราคาแน่นอนครับแบบนี้ครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดครับท่านสองห้าห้าหนึ่งนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีเรือนะครับไม่มีเรือครับดูแล้วยังไงก็ไม่มีแน่นอนครับหาเห็นชัดเจนนะครับ สองห้าห้าหนึ่งนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเอ้ย ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนก็อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านเพราะผลิตเยอะมากนะครับท่าน ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นก็ตกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ